หญิงตอนที่ฉันเลิกงานมาก็ยืนเล่นฮูลาฮูปอยู่ระหว่างนั้นก็มีสาวอันนึงได้วิดีโอคอลมาหาฉันก็บ่แม่นผู้ใดผู้อื่นไกลค่ะอาลีกินแซ่บนั่นล่ะนางวิดีโอคอลถ่ายให้เบิ่งกองไข่มดแดงหญิงเอ้ยฉันก็เลยบอกว่าอาลีจัดมาเลยสองร้อยคันสิเอาร้อยเดียวก็อย่ามันมีอยู่ สองสาม ไข่จังซี่นะ <laughs> แต่ว่าพูดถึงหญิงไข่มดแดงอันเนี้ยแล้วกับเจ้าเนี่ยทุกๆปีเลยอาลีสิซื้อมาให้ฉันกินทุกปีเพิ่นก็สิไปหาแง่แถวๆปลวกแดงนี่ล่ะเพราะว่าอาลีบอกว่าสาจำหน้าคนขายได้เพราะว่าเพิ่นสิเอามาขายแบบว่าแง่มาใหม่ๆเลยจังซี่นะจากนั้นเฮาก็สิไปส่งไอ้ก่อนแก้วก่อนค่ำไปเฮ็ดงานเข้ากะดึกส่วนเฮาก็มาทำทายืนแอบกินน้ำบักเขือเทศคือเก่าก็มี เอฟ ซี หลายคนถามเข้ามาว่ายายเจ้าคือกินได้ขอเคล็ดลับแน่หญิงก็กระดกกลืนลงท้องแค่นั้นล่ะฉันมองว่าน้ำบักเขือเทศอันนี้มันบ่ได้กินยากส่ำหน่วยสดเด้แรกๆฉันก็ว่ามันกินยากอยู่แต่ว่าพอผ่านไปตอนนี้ฉันซื้อมาติดตู้เลยค่ะซื้อมาไปเป็นลัง <laughs> จากนั้นก็สิตัดภาพมาที่ตอนเช้าตีห้าคือเก่าก็สิวนลูปอยู่แบบนี้ล่ะย่างเซซกเซซายมาหาเอามือจุ่มน้ำร้อนเล่น <laughs> หยอกๆค่ะสิมาหาอุ่นข้าวอุ่นน้ำหญิงเธอเบิ่งดูไข่มดแดงที่น้องอลีซื้อมาให้มื้อวานฉันก็สิเอาใส่ตู้เย็นไว้เทิงแบบว่าออมปอมแบบนี้เลยเด้ตื่นเช้ามามันก็ยังปกติอยู่แม่มันแล่นไต่ยงๆอยู่สู่แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ต้องมาทำการฌาปนกิจมันกรมพระพุทธศาสนาก็อย่าด่ามานี่มันคือวัฏจักรนี่มันคือแนวกินปูปลาหมูเห็ดเป็ดไก่คือกันคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินบ่ฆ่าก็บ่ได้กินโอ้ยอีนี่คือเว้าไปยาวแต่มาหาล้างผักย่างต่างหญ้าก่อนล้างผักย่างต่างหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วไข่มดแดงนะเขาเจ้าก็สิโบกแป้งไว้เฮาก็สิมาทำการล้างล้างนั่นก็ล้างดีๆเด้อคันแม่นไข่ใดมันหลุดออกจากตะแกรงก็จับขึ้นมาเสียดายมันแพง <laughs> จากนั้นก็สิมาทำการหั่นหอมแดง เอฟ ซี ก็สิว่าแม่นบ่ยายปาดสองร้อยเจ้าคือกล้าซื้อกินคันฉันซื้อกินเองฉันก็บ่กินดอกยิงเพราะแต่หันไปหาก่อนแก้วก่อนค่ำฉันถามว่าอาลีวิดีโอคอลมาแล้วก็ได้ไข่มดแดงสดๆไต่ยงๆอยู่นั่งวางในหูบ่เอาจักบาทก็เอาพ่อผู้ชายเขาเอ่ยปากแค่นั้นล่ะยิงแม่นห้าร้อยฉันก็ซื้อค่ะ <laughs> ทุ่มทุนรักเขาซอยหอมแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วฉันก็สิมาซอยต้นหอมแล้วก็ผักซี่มื้อนี้เฮาก็สิทำการใส่ผักซีหลายๆแน่เพราะว่ายังตีไข่มดแดงมันหน่อยเวลายามคนยามเฮ็ดไปแล้วมันก็คือจังสิได้เต็มถ้วยจังซี่นะ <laughs> พอตะหั่นต้นหอมผักซี่แล้วแล้วเฮาก็สิเอาบักพริกอันนี้ล่ะมาทำการซอยการหั่นพริกหยังนี่บักพริกล้อได้นี่บ้านฉันเอาพริกล้อได้นี่ เอฟ ซี ก็สิว่าเนาะโอ้ยยายอันนี้เขาเรียกพริกกะเหรี่ยงก็สร้างแล้วบ้านฉันเอาพริกล้อเนาะ <laughs> จากนั้นก็เตรียมนางเอกของเฮาก็คือไข่มดแดงแล้วก็ใส่พริกผงลงไปแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปโอ้ยเอ็นดูน้องไต่ง่อมๆรอบถ้วยอยู่สู <laughs> แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็ตามด้วยผงโมโนแล้วก็หยอดน้ำปลาร้าลงไปน้อยนึงแล้วก็ใส่บักพริกใส่หอมแดงแล้วก็ใส่ต้นหอมผักซี่ที่ซอยเฮาหั่นเตรียมไว้นั่นล่ะลงไปจากนั้นเฮาก็สิมาทำการคนๆโคเล่โคเล่ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันแม่มดแดงที่มันไต่ง่อมๆน้ำขอบถ้วยน่ะนะเฮาก็สิคนมาใส่ให้มันเบิดให้มันตายนำกัน <laughs> หลายคนก็สิทวงสิถามอีกแม่นบ่ยายก้อยไข่มดแดงเจ้าคือบ่ใส่บักนาวหญิงเอ้ยเธอเห็นแม่มดแดงที่มันจับอยู่นั่นบ่ถึงแม้ว่ามันสิจับอยู่บ่กี่โตแต่มันสมแท้เด้นั่นน่ะรับรองถ้าใส่บักนาวตืมลงไปนะโอ้ยพวกเธอสมจนมามื่นตาบ่ขึ้นพุ่นละ <laughs> สูตรอื่นเขาอาจสิใส่แต่ว่าสูตรฉันบ่ใส่ก็สิอาศัยความสมจากแม่มดแดงนี่แหละค่ะเพราะว่ามดแดงมันสดอยู่แล้วแม่ผู้บ่าวหน้าเอ็นของเฮาก็เหมือนเดิมสเต็ปเดิมค่ะพวกเธอก็น่าสิรู้ดีนิสัยผู้บ่าวของเธอกินแนวกินอย่างเดียวบ่เป็นตั้งแต่เปิดเพจมาแล้วได้สู่โอ้ยก็บ่แม่นตั้งแต่เปิดเพจดอกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่อยู่นำกันมานี่มันบ่เคยเฮ็ดแนวกินแบบว่าอย่างเดียวเลยก็สิมีน้อยครั้งมากนับเที่ยได้เอาที่แบบว่าเฮ็ดแนวกินอย่างเดียวจังซี่นะก็สิกินให้อยู่เด้กินแบบจำใจกินแบบหน้างอคันบ่หิวอีหลีก็บ่กินจังซี่นะ มื้อนี้ไอก่อนแก้วก่อนค่ำก็เลิกแปดโมงก้อยไข่มดแดงฉันก็สิก้อยไว้แบบนี้แต่ว่าฉันก็สิไปเข้าตู้เย็นไว้คือเก่าเขาเลิกงานมาเขาก็จังค่อยไปเปิดไปง่ายกินจังซี่นะก็สิมีสาวคนนี้เพิ่นได้ถามฉันเข้ามาเนาะก็ตั้งแต่ที่ฉันบอกว่าฉันยืนทะเลาะยืนเถียงกับนกนั่นล่ะเพิ่นก็ได้ถามฉันว่าหญิงเจ้าเป็นคนบ่รักสัตว์บ่หญิงถามฉันนะความรู้สึกฉันฉันก็ซื่อๆอยู่เด้แต่ว่าสัตว์น่ะมันยังบ่ถือกับฉันยิ่งตาหายว่าพวกสัตว์น่ารักน่ารักนะกระต่ายหมาแมวขนาดว่าแมวว่าหมาที่หมู่ฉันเลี้ยงน่ะเขาเห็นทุกคนเขาละมุนละไมใส่เบิดได้หญิงพอมาเจอฉันแหมมันพากันยิงแขวใส่เนาะขนาดว่าหมาบักลงที่อยู่ห้องน้องจุฬามาไว้คือกันอันนั้นแฮ่งเป็นหมาที่แบบว่าละมุนละไมแห้งหมาแบบเรียบร้อยแหมแล้วก็บ่เคยเห่าผู้ใดพร้อมยิงเห็นฉันมันเห่ามันไหลโฮว่าซั่น <laughs> อันหมาน้องซับคือกันลูกชายพินิจกับไอ้เสี่ยงเห็นฉันนี่เห่าว่าซั่นเนาะสู่แฮงตาแมวอีน้องเลขาฉันอีน้องผักกาดเด้อปะทูกับปะว่านเห็นคนอื่นนี่ว้ายเพิ่นขี้อ้อนว่าซั่นเห็นฉันนี่ยิงแขวใส่เนาะสู่ <laughs> ขนาดตอนนั้นเนาะหมู่ฉันเลี้ยงกระต่ายน่ารักไว้เนาะอุ้ยหญิงละมุนละไมแห้งมันเห็นฉันเนาะมันเต้นถีบกงจนว่าหน้ามันเกือบบาดพุ่นน่ะแต่ว่าถือกับหยังมาติงูกับแก่ค่ะว้ายมักฉันคือหยังนี่ทุ่มหมู่นี่ <laughs>